ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม กับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ สำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ในงวดที่ผ่านมาครับ วันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 619339 ครับพี่น้อง สำหรับเลขล่างเนาะครับเนาะ ออก 93 ครับผม ครับ พี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานกันบ้างเนาะพี่น้องเอ้ย ครับผม ครับ สำหรับทางช่องของบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะพาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของเซียนป่าตาล หรือตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมเองครับพี่น้อง ครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับเนาะ ครับ ออกตัวใดนั่นเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับ เป็นจั่งใดไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะ เซียนป่าตาลครับผม ครับ บนล่างวิ่งรูดครับผม เด่น 9 รอง 0 นะครับเนาะ ครับ เด่น 9 เข้าเต็มๆ เลยพี่น้อง ครับ เลข 9 ก็เลยครับผม เลขล่างเนาะครับเนาะ ก็ออกครับผม 93 เลขบนออก 39 ครับ ไปทั้งบนทั้งล่างครับ ก็ดีใจนำสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะ ครับ สายจับคู่ก็บ่ผิดหวังครับผม ครับ ตัวเด่นครับมี 19 29 39 ครับผม แต่ว่าเด่นให้พี่น้อง FC เด่นสุดๆ เนาะครับเนาะ 39 ตัวเดียวโคโลเลยพี่น้องครับ 39 นี่ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ 39 ก็ไปบนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวกลับ 93 ก็ไปล่าง ไปทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC นะครับเนาะ ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับท่านใดที่เป็นแฟนคลับ แฟนช่องครับผม ของบ่าวแหลมก็สิโชคหมานกันนะครับเนาะ ปลดหนี้ปลดสินกันได้ครับ สำหรับครับผม ครับ ท่านใดที่ครับผม เป็นแฟนของครับผม น้องเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับ ก็เห็นหลายท่านครับผมทักเข้ามา ก็ขอบพระคุณนะครับเนาะ ครับ บางคำที่เฮาคอมเมนต์เข้ามาก็มีความสุขครับพี่น้องครับ เหมือนพี่เหมือนน้องกัน ทักเข้ามาก็เฮ็ดให้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปนะครับเนาะ ครับ ในการนั่งคำนวณ เมื่อคืนนี้ก็ครับ หลังจากหวยลาวพัฒนาครับได้ออกเป็นที่เรียบร้อยก็ครับ คำนวณต่อเลยพี่น้องครับ ก็เอาให้เด็ดๆ คือเก่าแหละครับพี่น้องครับ สิเด็ดบ่เด็ดก็ลองมาครับ เบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางไปนำกันนะครับเนาะ ครับ สำหรับงวดที่จะถึงครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะ ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณครับผม พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ เป็นอย่างสูงครับที่กรุณานะครับเนาะ ครับ ทางช่องครับผม ครับ ก็มีกำลังใจครับผม ที่สิคำนวณตัวเลข คำนวณแนวทาง หรือว่าครับ ถ่ายทำคลิปให้พี่น้อง FC ครับ เห็นพี่น้องมีโชคมีหมานกะครับดีใจนำครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องโชคหมานอีกเนาะพี่น้องเนาะ ในงวดนี้ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับ สำหรับเลขลาวเนาะครับเนาะ ในงวดที่จะถึงครับพี่น้อง วันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 ครับผม ลาวพัฒนา ขอประทานอภัยนะพี่น้อง กล้องมันบ่โฟกัสครับผม มา มื้อนี้จะพามาตามเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับผม ของเซียนป่าตาล ครับ ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บนล่าง วิ่ง ครับ บนล่างวิ่งรูดครับผม 4 กับ 5 ครับพี่น้อง เด่น 4 รอง 5 ครับ สำหรับพี่น้องสายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดนะครับเนาะ กับเลขวิ่งครับผม ครับ มาเบิ่งในส่วนตัวเลขจับคู่กันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขจับคู่ครับผม ไปเบิ่งคู่แรกกันเลยครับพี่น้อง 48 49 40 58 59 50 68 69 60 ครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ กะมาเบิ่งกันครับผม ในส่วนของตัวเด่นตัวเน้นเนาะพี่น้องครับ ตัวเด่นๆ ก็มี 48 49 40 ครับผม ครับ ขออนุญาตเนาะพี่น้องครับ สำหรับตัวเด่นครับผม เด่นสุดๆ ครับพี่น้องครับ เด่นให้พี่น้องเพียงตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่ง ครับ เด่นให้ 40 ครับผม เด่นให้สุดๆ ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่นะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคหมานครับผม กับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้องครับผม เข้ามาแล้วครับผม ก็อย่าลืมครับผม ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและก็มีประโยชน์กับพี่น้องนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับทั้งช่องกันครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็ดีใจครับ กับตัวเลขกับแนวทางนะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขของเซียนป่าตาลครับผม เด่น 9 ครับ งวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆ ครับผม ครับ ตัวเด่นสุดๆ กะ 39 ครับพี่น้อง กะเข้าเต็มๆ คือกันครับผม ไปทั้งบนทั้งล่างครับ กะหวังว่าเนาะครับเนาะ งวดนี้ครับผม ตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับผม จะเข้าอีกเนาะพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม สมหวังนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก่อนจากกันเนาะครับเนาะ ครับ ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ โชคหมานร่ำรวยเนาะครับเนาะ ถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนในวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนาครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับ ก้าวพารวยก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนครับผม เฮ็ดกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ เดินทางไปทำงานทำภารกิจก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องครับผม มีตั้งแต่ครับผม ความเฮงความปังกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม